ครับขบวนหนึ่งเจ็ดสองนะครับสุไหงโกลกนะครับกรุงเทพรอหลีกขบวนสองห้าห้าอยู่ที่สถานี คลองบางตาลนะครับ ครับขบวนหนึ่งเจ็ดสองจะต้องรอหลีกขบวนสองห้าเจ็ดกับขบวน สี่สิบสามอีกนะครับ เนื่องจากสถานี โพรงมะเดื่อนะครับหลีกไม่ได้นะครับ แล้วกับสถานีนครปฐมก็ ได้ตรงทางตอนท้าย